ร้านอาหารขอนแก่นที่บรรยากาศอบอุ่นเหมาะกับมื้อครอบครัวอาหารเสิร์ฟไวราคาน่ารักที่สำคัญคือเมนูต่างๆ
เหมาะ อา ที่
เสิร์ฟอย่างอลังการมีเมนูเด็ดๆหลายอย่างฟู้ดคือขึ้นชื่อมาก
มี ซี
ยกให้เป็นร้านนี้เลยค่ะประชาสโมสรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเป็นร้านที่หลายๆ
ค่ะ เป็น
คนรู้จักที่สำคัญที่นี่เขามีเมนูดีๆ
ที่
เยอะมาก วันนี้เราสั่งปลาช่อนไข่ลุยสวนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรอลังที่สุดเขาให้ไข่ของปลาช่อนมาเยอะมากๆหากินยากมากนะคะ
มาก เห็น เขา หา
เมนูนี้ซึ่งมีความกลมกล่อมมากๆให้เครื่องเยอะแบบจัดเต็มตามด้วยหมึกผัดไข่เค็มค่ะถ้วยนี้ต้องสั่งทุกรอบที่มาเข้มข้นของไข่เค็มของเขาก็คือดี
ให้ ตาม ค่ะ ความ
ที่ชอบเลยคือปลาหมึกสดมากๆ
ที่
และตัวใหญ่ฉ่ำตามด้วยหมึกไข่นึ่งมะนาวค่ะหม้อนี้สั่งทุกโต๊ะจริงๆ
ตาม ค่ะ ปลาหมึกสดเด้ง
ไข่แน่นๆกับน้ำซุปที่เปรี้ยวเผ็ดเค็มสะที่สำคัญคือไม่คาวรู้เลยว่าใช้ของสดจริง
บวก ใจ รู้
ๆ อันนี้ชอบค่ะและจานนี้
และ
recommend จริง ๆ ค่ะ กุ้งซอสมะขามกุ้งตัวโตๆทอดกรอบๆราดซอสมะขามเปรี้ยวหวานของเขาสูตรที่อร่อยลงตัวกลมกล่อมจริง
เป็น รา เป็น
ๆ นี่ก็ทีเด็ดไม่แพ้กันค่ะ กระเพาะปลาผัดแห้งอาหารที่เราชอบสั่งเหมือนกันค่ะ
เป็น
เป็นเมนูที่กินง่ายๆ
ค่ะ
ทานได้เรื่อยๆร้านไม่ได้มีแค่ของคาวด้วยนะคะ
ที่
เขามีของหวานเยอะมากรอบนี้สั่งเป็น
รอบ
honey toast เป็นของหวานที่อร่อยแบบจัดเต็มสำคัญ
คือ ที่
honey toast ให้ผลไม้มาเยอะมากๆราคาคือน่ารักสุดๆอันนี้ต้องอวยเขาจริงๆยังมีอีกหลายเมนูที่น่าลองที่นี่นะคะ
มาก สุด ค่ะ
ทุกคนบริการดีและสะอาดตรงนี้
บ ชอบ